การใช้งานโปรแกรมบีบอัดไฟล์ เจ็ด zip สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม ป๊อกซ่าไอที กันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำการสร้างไฟล์บีบอัด .exe ที่มีรหัสผ่านนะครับ โดยปกติเราก็มักจะสร้างไฟล์บีบอัดแบบทั่วไปนะครับ ซึ่งก็ไม่มีความปลอดภัยใดๆเลยนะครับ ผู้ที่ได้ไฟล์ก็สามารถที่จะนำไฟล์ไปคลายได้ แต่ในคลิปนี้ก็จะมาเพิ่มรหัสผ่านนะครับ เข้าไปให้กับไฟล์บีบอัด .exe ของเรานะครับ ผมก็จะใช้ข้อมูลเดิมนะครับ นั่นก็คือโฟลเดอร์รูปที่อยู่ใน Document นะครับ ท่านผู้ชมก็เลือกข้อมูลที่ต้องการ แล้วก็กดปุ่ม Application นะครับ
Context menu.
จะมีเมนูย่อยขึ้นมา แล้วก็ลูกศรล่าง เจ็ดสิบ ซับเมนูได้เลยครับ
Open, open and open and pin to quick open and add to V browse with play with V add to win N Q and play and win
เจ็ด
dash zip submenu.
เจ็ด
เจอแล้วก็ลูกศรขวา
เพิ่มเข้าเอกสาร
Dot dot dot.
สระเอ
ครับผมเพิ่มเข้าเอกสาร
C.
เพิ่มเข้าเอกสาร
Dialog C.
เราก็จะมาในส่วนของการตั้งค่าการเพิ่มเข้าเอกสารนะครับ ในส่วนชื่อและนามสกุลผมก็จะปล่อยเป็น
Blank.
รูป
ชื่อเดิมเลยนะครับ
รูป
Dot
เจ็ด
Z selected.
นี่ครับผมรูป เจ็ด แซด นะครับ แล้วก็การตั้งค่าทั่วไปผมก็จะขอใช้การตั้งค่าที่โปรแกรมแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราแท็บไปเลยนะครับ
Dot dot dot. Button.
รูปแบบการบีบอัดที่ต้องการใช้
Colon. Combo box.
เจ็ด
Z collapsed.
ครับผมรูปแบบการอัดก็จะยังใช้ เจ็ดสิบ นะครับ
อัตราการบีบอัด
Colon. Combo box.
เก้า
Dash.
ดีที่สุด
Collapsed.
อัตราการบีบอัดนะครับ ผมจะเลือกใช้ดีที่สุดเลยนะครับ ต้องการบีบอัดไฟล์ให้เล็กที่สุด แล้วก็ประหยัดพื้นที่ที่สุด แต่ก็จะใช้ประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ที่สูงที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะแท็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ
วิธีการบีบอัดขนาดดิกชันนารีขนาดอักษร ขนาด
Solid block.
จำนวน
C P U threads colon, combo box star.
แปด
Collapsed.
ในส่วนของจำนวน ซี พี ยู Thread นะครับ หรือแกนประมวลผลตรงนี้ก็ผมปล่อยเป็นค่ามาตรฐานเลยนะครับ แปด หรือใครจะปรับเพิ่มให้มากกว่านี้ก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ เพื่อเราจะได้ให้ เจ็ดสิบ นะครับ รีดประสิทธิภาพของ ซี พี ยู เราจะได้บีบได้เร็วที่สุดนะครับ โดยจะได้ใช้เวลาน้อยลงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแท็บไปในส่วนของการสร้างไฟล์นะครับ .exe กันเลยนะครับ
หน่วยความจำที่ขนาดไฟล์พารามิเตอร์ ตัวเลือก
But.
การปรับปรุงที่ตั้ง
Com.
ตัวเลือก
Grouping.
สร้างเอกสาร
S F X checkbox not checked.
เราจะมาที่กลุ่มของตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะเจอสร้างเอกสารนะครับ เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม ตรงนี้ก็คือพระเอกของเรานะครับ ซึ่งจะทำให้ไฟล์ที่เราสร้างออกมาเป็น .exe นะครับ เขา not check ไว้อยู่ เราก็ space bar ได้เลยครับ
Space checked.
เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะแท็บไปในส่วนของการใส่รหัสเลยนะครับ
บีบอัดแชร์ไฟล์
Delete files at
การเข้ารหัส
grouping.
ใส่รหัสผ่าน
Colon, edit protected blank.
โอเค เจอรหัสแล้ว โอเค ผมใส่รหัสเดิมเลยนะครับ Pokza Pokza P O K Z A สองครั้งนะครับ
Star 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 star.
โอเค
ใส่รหัสผ่านอีกครั้ง
Colon, edit protected blank.
แท็บมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
Star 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 star.
ใส่ให้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะแท็บไปที่ตกลงเลยนะครับ
แสดงรหัสผ่านวิธีการเข้ารับสร้างรหัสผ่านตกลง
Button.
เมื่อตั้งค่าทุกอย่างนะครับ พร้อมแล้วก็กด Enter ได้เลยครับ
C colon backslash U.
รอสักครู่นะครับ โอเค น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
รูป
Dot X
ห้า
of
ห้า
ครับผมเราก็จะได้ไฟล์นะครับรูป .exe มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าถ้าเราจะคลายไฟล์นะครับ .exe จะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวผมขอแก้
รูปสี่
Of
ห้า
ข้อมูลเดิมนะครับ
รูปป
Blank blank.
หนึ่ง รูปหนึ่งสี่
ผมกลัวข้อมูลจะซ้ำกันนะครับ ผมขอเปลี่ยนข้อมูลเดิมก่อนที่เราจะบีบอัดนะครับ เป็นรูปหนึ่งนะฮะ ก่อนหน้านี้เป็นคำว่ารูปนะครับ
รูป
Dot X
ห้า
of
ห้า
ผมจะเลื่อนมาที่ไฟล์ที่เราเพิ่งบีบอัดเมื่อกี้นะครับ รูป .exe นะครับ เดี๋ยวเราลองกด enter เข้าไปเลยนะฮะ
เจ็ด
Dash zip self dash extracting archive dialog. Extract to colon. Edit alt plus X selected C colon backslash users backslash user backslash documents backslash.
ครับผมเขาก็จะมาในส่วนของที่คลายไฟล์นะครับ ตอนนี้ไฟล์ผมอยู่ที่ document นะครับ เขาก็จะคลายไฟล์มาที่นี่นะครับ เราก็ปล่อยไปค่าพื้นฐานหรือสามารถที่จะแก้ไขก็ได้นะครับ เดี๋ยวกดกดแท็บเลยนะครับ
Dot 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 button.
อันนี้ก็คือการเลือกนะครับว่าจะคลายไฟล์ที่ไหนนะครับ
Extract button.
อันนี้ก็คือปุ่มแตกไฟล์
Cancel button.
โอเค ปุ่มยกเลิก
Extract to colon. Edit.
แล้วก็จะย้อนกลับมาที่ Extract to นะฮะ ก็คือจะแตกไฟล์ไปที่ไหน เดี๋ยวผม Shift Tab ไปที่
Cancel button. Extract button.
Extract นะครับผมก็คือคลายไฟล์นะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ กด Enter ได้เลย
Enter password dialog. Enter password colon.
ครับผม อันนี้ก็จะให้เราใส่รหัสนะครับ
Star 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 star.
โอเคนะฮะตรงนี้ก็จะไม่อ่านนะครับผมแต่ว่าในคลิปก่อนหน้านะครับในการคลายไฟล์ที่เป็น .เจ็ด แซด ก็จะอ่านให้นะครับไม่เป็นไรในส่วนของการใส่รหัสผ่านเอาเป็นว่าเรามั่นใจว่าเราพิมพ์รหัสถูกนะฮะก็สามารถที่จะแตกไฟล์ได้นะครับโอเคพิมพ์รหัสผ่านเสร็จแล้วกดแท็บ
Show password checkbox not checked Alt plus S.
อันนี้เขาไม่แสดง password นะครับ
OK button.
ก็ไม่เป็นไรนะฮะใส่รหัสได้ถูกก็แท็บไปที่ปุ่มโอเคแล้วก็ Enter ได้เลยครับ
C colon backslash
รอสักครู่
รูปหนึ่งห้า
of
หก รูปสี่
of.
หก
เรียบร้อยแล้วนะครับผมไฟล์ก็จะถูกคลายมาแล้วนะครับจาก .exe นะครับใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับแล้วข้อมูลก็จะถูกคลายออกมาได้เลยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับในส่วนของการทำให้ไฟล์บีบอัด .exe นะครับมีรหัสผ่านนะครับก็จะทำให้ข้อมูลของเรานั้นปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยที่สุดนะครับเราอาจจะต้องมีการเพิ่มวิธีนะครับการเข้ารหัสเข้าไปอีกนะครับแต่ในคลิปนี้เราก็มาแนะนำนะครับการใส่รหัสเบื้องต้นกันก่อนนะครับก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้ไว้ติดตามเนื้อหาเพิ่มเติมต่อในคลิปถัดไปครับ